มาเดี๋ยววะไอ้ อืมไม่เอาแล้วนะมึงทำกูเยอะนะมึงทำกูเยอะนะเมื่อกี้ไอ้ กันอย่างเดียวเลยนะมึงอะเอากูใหญ่เลยนะมึงโดนกูทืบบ้างแหละอะ มาเลยนะมึงเล่นมาคนเดียวแล้วไงมึงเล่นได้คนเดียวแล้วไงฮะกูอะก็เล่นได้กูกดทุกปุ่มด้วยไม่ต้องมีหรอกสอนอะไรอะไม่ต้อง โดนทืบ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 ว่าไง
ไปกี่ครั้ง
อะไรอ่ะ อ้าว
ไงจริงด้วยแพทกลายเป็นคนไม่ดีจริง
อ้าวเหรอ
สามารถปาดต่อได้เลย
งั้นผมลอง
ฮะพี่หนูลากได้เท่ไหม แป๊บนึงหนูเอาไปไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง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  หนูเอาไก่อ้าว
ชนะเลย
พี่หนูยังลากเล่นอยู่เลยอ่ะเลื่อนแล้วนะ เป็นนักปิดปากรอบนี้น่าจะมี mimic ค่ะ ทำ quest เนียนๆไม่พูดไม่จากับใคร เหมาเหมา เหมาเหมา โอพี่แค่กดเล่นก็พอดูจัดให้หนูเป็นหน่วย support ที่ดี แต่ตรงกลางอ่ะพี่ต้องแก้กันเองนะเขาไม่ทำกันนะสิเก็บไว้เช็ค mimic ไม่อ่ะเราต้องดูแลตัวเองอ่ะ
พี่คนจะฆ่า
โอ้โห
คู่รักอันเนี้ยดูดิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คู่รัก
คู่รักนินจาหรือเปล่า
คือว่าผมขยับนิดเดียวพี่ก็ใส่ผมเลย
ไม่ไม่พี่พี่อัพพี่นับยี่สิบวิให้กล้าเพื่อที่กล้าจะได้วิ่งหาพี่
มามึงถามพี่เอกครบครบยี่สิบวิแล้วพี่เอกไม่มาหาเนี่ย
นั่นดีแต่พี่โปเต้อะ พี่โปเต้พยายามจะฆ่าผมพี่ผมพี่โปเต้กับพี่พีเลย
เอ้ากูผิดอะไรอ่ะ
ผมอยู่กับฆาตกร
กูผิดอะไร
พี่โปเต้เหรอ
ผม skip ผม skip
โปเต้เลย
ผม skip
ได้เลยน้องกา
พี่โปเต้
ไม่
ไม่ใช่พี่โปเต้เป็นโดโด้เหรอ
พี่ออฟอะ skip ชัวร์
ใช่ใช่ใช่
พี่โปเต้เป็นโดโด้แย่แล้ว
ไปเลย
ไม่พี่ไม่ใช่
ไม่มีทางไม่มีทางดูโดโดใช่ไหมก้า
ใช่ครับพี่พีลายต่อไปเลยพี่
เอ้า เชี่ยนี่ สาช่วย
แย่แล้ว
พี่เอกไปไหนแล้วอ่ะพี่เอกหายตัวไป
พี่เป็นบอดี้กวยหัวขาด
ฮะ
บอดี้การ์ด
อย่าผวนอย่าผวน
ก้ารอพี่เอกตรงนี้รอรอตรงนี้แหละรอตรงนี้แหละ
ครับผมพี่เอกบอกไม่นานหรอกเดี๋ยวพี่เอกมารับ
ค่อยๆไปเราค่อยๆไป เราค่อยๆ fade ค่อยๆ fade
ค่อยๆไหล
กลัวอะไรพี่ก็รู้ว่า
หนูหนูไหลชนะนะหนูนำหน้านี้
เฮ้ยทำไมไหลเร็วจัง
แซงแซง
อ้าอย่านะ อย่านะ
คือหน้าแบบว่าเหมือนโจร
ไปไหนดี สี่สาม สองหนึ่ง
ผมยอมรับว่าผมเป็น mimic นะแต่ไอ้ก้าปาดพี่กายแล้วมันไม่เฮ้ยด้วย
สรุปพี่โดนกล้าหลอกมาตลอดเหรอ
โคตรแม่น
พี่เบสพี่
เป็นล้างแค้น
ผมเป็น mimic ผมเป็น mimic ไอ้ก้าฆ่าก้าบอกว่าก้าชื่อแดง
ไม่ใช่พี่เป็นเลยชื่อแดง
ใช่เหรอก้าพี่ขอฟัง
พี่เบสพี่เบสฆ่าพี่กายซึ่งไม่สามารถที่จะแบบว่าจะเป็นแบบเราอะ
แล้วพี่เจมปลอมปลอมปลอมเป็นพี่เอกมาฆ่าพี่เอกทำไมพี่เจม
ใช่พี่แม่นมากนางเจม ใช่พี่สังหารด้วยกระสุนปริศนาของพี่เอง
เอาว่ะ
ใครเป็น mimic ในในแก๊งเนี่ยที่เราตายอยู่เราเห็นท่านอยู่แล้วว่ามีคนเป็นทึ่งใครเอา
ผม
คือยังไงนะ
เอา
ไม่เข้าใจอ่ะ ก็พี่บอกว่าพี่เป็น mimic ไม่ใช่เหรอแล้วบอกว่าอะไรนะกล้าชื่อแดงเหรอ
แล้วรู้ด้วยใครเป็นเซเลบอ่ะรู้ด้วยว่าใครเป็นเซเลบ
พี่กายเป็นเซเลบ
กล้าไม่ใกล้เคียงเลยพี่เบสพี่เบสใครเป็นเซเลบพี่
พี่ออฟว่าใครถ้าพี่ออฟสังหารคนนึงได้พี่ออฟว่าใครพี่ออฟสงสัยใคร
พี่สังหารไปแล้วหนึ่งคนแบบนัวๆแต่ที่เหลือเนี่ยแต่เบสยืนเฝ้าศพนะใช่ป่ะ
ใช่ครับพอมีคนตายปุ๊บรีบใช้เลยเพราะผมเป็นล้างแค้น
แต่กล้านะฆ่าพุกมั้งที่พี่เบสบอก
อ่ะลองเชื่อน้องพี่อ่ะอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กล้าไม่ได้ฆ่าพี่
skip skip skip
ใช่แล้วเหลืออีกคนนึงไงเหลืออีกคนนึงก็คือใครไม่รู้
skip โอ้โห
รออยู่
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
โอ้โห
มีโอกาส
โอ้โห
ยังมีโอกาส
บอกนะพี่เบสพี่เป็น
ผมมีอีกนัดไหมผมมีอีกนัดไหม
พี่เบสโหวตตัวเองเหรอ
ผมอยาก อยากซัดอีกหนึ่งนัด
พี่ยิงเลย
พี่แอดออฟยิงพี่เบสพี่เบสพี่พี่เบส
ไหน ไอ้เหรอ
พี่
พี่เบสเหรอ
พี่เบสพี่พี่เบส
เบสเดินนี้
ไปลุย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 
หนี
พี่พี่เบส
กล้าเหรอ
พี่พี่แอดออฟ
ได้เลย
เชื่อใจผมมาตั้งแต่ต้นพี่
เปล่าพี่ไม่เชื่อใจพี่เดินตามไปเฉยอยู่เฉยสิ
ผมเนี่ย
อยู่เฉยสิไงแต่เบสหาย
พี่เบสหายไปแล้ว
ไม่ได้ไม่เชื่อกรรมกรอย่าวิ่งหนีไม่ได้ไม่เชื่อแต่กรรมกร
ไอ้กล้าเป็นจริง
นี่ เอาหายไปแล้วว่าชิบหาย
หายหาย เออนั่นแหละถูกต้อง
ผมบริ
เบสไปไหนแล้ว
แล้วน้องก้ากับพี่เบสวิ่งหนีไปแล้ว
พี่จะยิงผมอ่ะไม่งั้นผมก็ไปฆ่าคนอื่นแทนแล้ว
ยังไม่ได้ยิงเลยจะคุยด้วยเฉย
ๆคือคนดำเลยคือพี่พี่พีอ่ะผมบอกเลยพี่พีอ่ะเป็น
ก็กูเป็นคนทำจริงๆเพราะกูเป็นล้างแค้นไง ให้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 ดูจริงคือพี่เบิร์ดเป็นนักผจญภัยชัวร์ๆแล้วเพราะพี่เบิร์ดไปยืนล่อหินอยู่นาน
หันเป็นแคนาเดียน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวให้พี่แอดออฟยิงพี่พีก็ได้พี่เราไปสักที่
แกให้ยิงทุกคนเลยนะที่ไม่ใช่แกเนาะ
เพราะว่าพี่พีเป็นโดโด้
เอางี้มันเกิดตรงกลางเดี๋ยวเอายืนยืนเรียงเลยเดี๋ยวพี่เลือกเลยพี่
โอเค
เรียงเดี๋ยวเล่น Russian roulette เลยนะแบบ cooldown ครบที่ใครก็คนนั้นแหละ
พี่เบสไปไปพี่พีทำไม
ผีมันแกล้งเงียบ แผนมันสูงไม่บอกนี่
พี่ผมจะบอกว่าผมเห็นผมเห็นพี่เบสในม่านหมอกพี่เบสเป็นแล้วพี่เบิร์ดกับแพทไม่รู้ใครใบ้ผม
มีเวลา
ไม่ใช่แพทแล้วพี่เบิร์ดก็ไม่ใช่ไม่ใช่หรอน้องพีมันนัวปะเนี่ย
ก็ต้องเป็นอูนิ
พี่เบสอะชัวร์พี่เบสอะชัวร์
หุย หุย
เอางี้ผมบอกเลยผมโดนปิดปากไม่รู้พี่เบิร์ดหรือแพทแต่พี่เบส
ไม่ใช่แพทด้วย
ผมเห็นพี่เบสในม่านหมอก
พี่เบิร์ดไม่หลอกผมใช่ไหม
เราก็อยู่ด้วยกันสามคนไงพี่แอดออฟที่เราเดินดึบๆกันสามคนไงพี่มิตรภาพของเราอ่ะ
มิตรภาพ forever
ใช่
เราโหวตพี่เบสพี่ออฟเราโหวตพี่เบสครับ
โอเค
ตัดไป
โอเค
พี่เบสอยู่ในม่านหมอกผมเห็นผมเห็น
ได้ไงวะน่ะำ
ลาสักค
ผมไม่รู้ว่า
พี่เบสยอมแพ้ทำไมเนี่ย
ฉัน
ไม่ใช่พี่มันนัวปะเนี่ย
แน่นอนเพราะว่าพี่เอ็นออฟเป็น sheriff มีอยู่สองคนที่มีอยู่สามคนที่อยู่ใกล้กัน
ไหนพีว่าใครพี่ยิงตามพีเลยเพียงพี
ผมไม่รู้เลยสองคนนี้พี่ลองยิงแพตตี้กับ
ใครกับใคร เฮ้ย
อีกคนนึงพี่แพทพี่เมื่อกี้พี่แพทปิดไฟ
ไม่ใช่พี่แอดออฟมิตรภาพของเรามันยังอยู่ยั่งยืนยงพี่กำลังโดนปั่นหัวคือน้องปั่นทีไรพี่ก็ได้ตลอดเลยนะพี่จะทำอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางอ่ะ
นั่นไงผมบอกแล้วว่าเป็นพี่
อ้าว ไม่แล้วพี่ลงมายิงผมทำไมอ่ะ
เหลือแค่คน
พี่ที่เราทำเรื่องกันได้ไหม
พี่ลองทำทำไม พี่แอน
พี่พี่พี่ปืนลั่น
โอ้โหเหลือเชื่อเลยอ่ะ
เลื่อนแล้วนะ ไว้ใจได้แต่หนูพี่เอกหนูมีเรื่องอยากจะแจ้ง
อะไร
หนู อยากให้มีโดโด้ท้าดวลคือหนูเหงา
อ๋อแต่โดโด้ท้าดวลมันสุ่มมาดิมันจะมีหรือไม่มีก็ได้นี่
อ๋อแต่คือติ๊กมาใช่ไหม
ใช่
โอเค
กระดาษ
หนูเหงาอ่ะหนูเหงามาก
เอ้า
เอา
โดโด้
เอา
ไม่มีใครไม่มีใครอะไรแล้วไม่มีใคร
อ๋อไม่มีไม่มี
ว่าอะไรแล้ว
เอ้าแล้วทำไมน้องทำไมน้องพีเปิดปิดได้อะ
มันเปิดปิดได้พี่ถ้าเกิดเป็นผีแล้วกดชิปอะไรเงี้ย
พี่ผมเป็นช่างเทคนิคเปิดปิดอุ้ย
อ๋อ
อะไรเสียงอะไรเหรอ
มีคนมีคนตาย
โอ้พี่เอกไวจัดโคตรไวเลยพี่
ไม่ไหวไม่ไหว
reflex วัยรุ่น reflex วัยรุ่น
เออไว
reflex วัยทารก
บอกเลย
reflex วัยทารกเหรอ
เออ
อ้าว ผู้ผู้ผู้ เหงาหนักกว่าไม่ได้เป็นโดโด triple kill
กลางเป็ด
เจนโด
เชี่ยเราอยู่กับเป็ดเหรอเนี่ยเอาตอนแรกนึกว่าน้องพี่
จะเชื่อ
นึกว่าน้องพี่เป็นเป็ดนะเนี่ยเพราะว่าเข้าได้
มีแค่ผมกับพี่เบิร์ดที่ reaction กันอยู่สองคนที่เหลือเงียบกริบเจ้าผมเมื่อกี้ผมน่าจะมุดหมอกหนีเข้าไปเลยผมว่าแล้ว
ไปขอโทษนะป้าเป็นป้าป้ามาตายหรือเปล่าเลื่อนแล้วนะต้องทำภารกิจแต่ดีถึงจะแบบว่าได้ตังค์เพิ่มอ่ะ
ทั่วโลก
ต้องไปทำภารกิจอ่ะ มืออีกแล้วเหรอ มึงทุกวันมึงอย่าลากกูไอ้ชั่ว ไอ้ชั่ว ไอ้ชั่ว ไอ้กายมันชั่วมาก ดูดิ